ครับผม ตอนนี้ได้เวลา ได้เวลายามเบ็ดครับเดี๋ยวเบาๆเด้อครับ มาครับ เอื้อยต้นเขา เอื้อยต้นเขา ตอนนี้เพิ่นอยู่มาหาแล้ว มายามเบ็ดกับพ่อต้องเบาๆเด้อครับ หลังที่หนึ่ง มืดนิดนึง แสงไฟบ่ค่อยมี ฟ้าวฟ้าวหลังแรกฟ้าว ไปหลังสอง ศึกษาวิถี ของชีวิตชาวนาอุ้ย กบ อู้พี่น้อง กบตัวนี้ครับโดดลงน้ำว่าหัน อุ้ย หลังที่สองอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังที่สอง ขยับแล้วครับ ยกขึ้นมั้งไอ้ต้น
เนี่ยตัวเล็กตัวเดิมเลย
ยกยกขึ้นมั้งลูก ยกขึ้นมั้งโอ้ย
อ๋อไปแล้วเหรอ
อุ้ยโอ้ได้หนึ่งตัวแล้วครับ โอเค
จะเอาออกไหม
เอาเอาไว้ตรงนี้ก่อนลูก ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อกดให้
วางไว้เลยเหรอหรือปัก
เอาไว้ที่ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอา เออเดี๋ยว แนวไซพอเดี๋ยวเอามานั่มครับ อ่าแนวไซพอเดี๋ยวเอามานั่มแล้วฝากไว้ก่อนไป หลังที่สอง
Let's go อุ้ยมีแต่กบ
อุ้ยกบตัวที่สองแล้วเนี่ย
สามแล้ว
อ่าฝากไว้ก่อน ว่างหันเป็นปลาขาวด้วยครับ เป็นปลาขาว
อุ้ย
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 อุ้ยปลาหลายครับ
กระโดดกบ
อ่า หลังที่สอง
ไหน
หลังที่สาม
ไหน
อุ้ย ปลา ไปไป
แมลงอ่ะ
อุ้ยพูดน่ะ ปลาหลายครับครับ
ปลาหรือกบ
มียังนี่
เบ็ดนั่นแหละ
โอ้ยมันสิดขึ้นมาพี่เบ็ด พุ่น ปลาปลาไหม ไปหลังต่อไป
อืม แมลงเต็มหน้าเลย เบ็ดหรือกบ
อันนี้หลังนี่
นะ
หลังนี่ถือจะบ่นี่
เอ้ยอุ้ย
อุ้ยปลาคอครับโอ้
เหมือนตัวเดิมเลยปลาตัวจ่อยอุ้ยหอยป่ะพ่อ
อ่า อืมอืมหอยก็มี ปลาคอใหญ่ครับปลาตัวซ้ำแขนเนี่ย เดี๋ยวได้เบิ่งกัน
มันตายอ่ะ
อู้
โอ้อย่างแรง
อู้ปลาคอ
พ่อยกขึ้นมาดูดิมันใช่ตัวเดิมปะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ลูก
ตัวเดิมมันจะหัวใหญ่ๆแล้วก็ตัวเล็กๆ
อืมอืมไม่ใช่ไม่ใช่อ่าตัวที่สองได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา
ปากปูตาปากไก่ไหมเนี่ย
เอา ปิดไปก่อน